พาชมสวนนะคะ ชมสวนชมสระน้ำเนาะ สระน้ำตรงนี้ก็แบบเราเป็นกระชังเลี้ยงหอยด้วยเนาะ เลี้ยงหอย ปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ริมสระ เอาไว้จะกินลูกมันเนาะค่ะเนาะ มะพร้าวน้ำหอม ปลูกเป็นปีแล้วต้นน้อยแต่พวกนี้สองปีนี่แล้วเนาะ ดอกลีลาวดี สวยไหมคะ เพื่อนๆ กลิ่นหอมดีเนาะ กลิ่นหอมอ่อนๆ ชอบกลิ่นเขา คือปลูกไว้ริม ริมสระ ดอกกำลังบานเยอะเลยค่ะ ลีลาวดี สีสวยชอบ ขาวสะอาด กลิ่นก็หอมหอม หอมเย็น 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 ทองอุไรปลูกใหม่นะ ปลูกไว้หลาย ปลูกไว้รอบสระนั่นแหละ แต่ว่าต้น ต้นนี่มันคือใหญ่กว่าหมู่วะนี่ <laughs> มันใส่ใกล้น้ำ สปริงเกอร์อยู่ตรงนี้เนาะ มันใกล้น้ำก็เลยต้นโต อยู่ริมสระนะคะ ริมสระมีเปยวนไม้ไผ่เนาะ เปไว้นอนเล่น แต่ว่าตอนนี้นอนบ่ได้ค่ะ มดแดงหลาย เพราะมดแดงเฮ็ดรัง ทำรังไว้ตรงนี้นะคะ แง่ไข่มดแดงเลยไปกินหลายรอบแล้ว <laughs> นะคะ ริมสระศาลา ริมสระนี่แหละ ศาลา ศาลาน้อย ศาลาพักร้อนนะคะ ใครร้อนๆก็แพะแวะมาเด้อ แวะมาพัก มาพักร้อนพักเย็นอยู่นี่นะคะ ใครอยากพายเรือก็พายลงไปเย็นๆ อยากโดดน้ำก็โดดลงไปเลย <laughs> บรรยากาศดีค่ะ ที่ตรงนี้เป็นจุดพักผ่อนของป้าอ้อยเนาะ ป้าอ้อยพักผ่อนในวัย ในวัยเกษียณนะ เกษียณการทำงาน เกษียณการทำงานของตัวเอง ไม่ต้องไปหมดวัยเราแล้วเนาะ เราก็หยุดพักให้รุ่นลูกหลานได้ทำ ก็เลยพาชมสวนดอกลีลาวดีสวยๆ วันนี้อากาศดีค่ะ อากาศ อากาศดี อากาศเย็นสบายก็เลย เอ่อ ถ่ายเล่นๆตรงนี้ เออ ลงคลิปฝากเพื่อนๆดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ร่มเย็นสบายค่ะตรงนี้ อันนี้ก็ต้นเล็กค่ะ ต้นเล็กกำลังออกดอก น่าทนุถนอมเนาะ สวย ก็เลยนำภาพรอบสวนมาฝากเพื่อนๆ ต้นนี้ก็ยังไม่ออกดอก เขาเอิ้นชื่อหยังบุ มีทั้งมะม่วงผลไม้ของกินค่ะ มีทุกอย่างอยู่นี่ ปลูกไว้ในนี่เนาะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นฟาร์มปูนาของป้าอ้อยเนาะค่ะเนาะ ฟาร์มปูนาป้าอ้อยค่ะ ตรงนี้ อันนี้กำลังกำลังทำขยาย กำลังสปริงเกอร์น้ำ กำลังช่วงเย็นๆก็จะเปิดน้ำให้เขานะคะ เพราะว่าลงไปแล้วแต่ไม่เยอะนะคะ เพิ่งลงไป ลงไปเขาก็เลยไปอยู่ในไอ้บ่อดินคลองอะค่ะ เขาไปลงในนั่นหมดก็เลยปล่อย ปล่อยเขา เดี๋ยวจะกั้นเฉพาะที่เขาเราเลี้ยงมาในบ่อนี้ ฝากติดตามให้กำลังใจป้าอ้อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า